วันนี้พาทุกคนมากินข้าวปุ้นน้ำงัวเนาะที่ร้าน
วัวยายซอน
ยายซอนนะคะ บ้านกลางค่ะพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ นี่ค่ะสิพาพี่น้องมากิน
จ้า
มาเบิ่งวิธีการเอ็ดของเพิ่นพร้อมได้หอมหอมปาดเบิ่งพี่น้องงัวเพิ่นแม่เปิดมาโดนแล้วบ่คะนี่
เปิดมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปีละปาดตอนนี้อายุเท่าใดแล้ว
จ้า อันนี้อายุหกสิบปีจ้า
หกสิบปีโอ้ยยังงามอยู่เนาะพี่น้อง
จ้า
สวยขนาดคุณแม่ปาด
อันนี้
ถ้วยจักบาทนี่คือให้หลายแท้
อันนี้พิเศษค่ะห้าสิบบาทค่ะ
พิเศษห้าสิบบาทปาดให้หลายๆจังสิเลยแม่นบ่ตรงปกเนาะผู้อื่นมากก็ได้ราคานี้เลย
จ้าตรงปกจ้า ก็เหมือนกันเลยค่ะจ้าแบบนี้เลยจ้า
แบบนี้เลย ค่ะ
จ้า
ร้านเปิดนะคะ ทุกคนตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงจักโมงแม่
สี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นเลยค่ะใครอยากตามมาตามมาได้เลยนะทุกคนนี่ค่ะข้าวปุ้นน้ำงัวก็จะเป็นผักกับข้าวปุ้นแล้วก็เส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะแล้วก็มี
จ้า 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 เส้นข้าวปุ้น
อันนี้คือเนื้องัวแล้วก็มีน้ำซุปที่เพิ่นเคี่ยวมาแล้วสามมื้อแม่นบ่
จ้า สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง <laughs> สามชั่วโมงนะคะโอ้มีเลือดด้วย
มีเลือดด้วยค่ะ มีเลือดไก่ด้วยค่ะ
โอ้ยหอมมาก มีเลือดไก่ด้วยนะคะ
จ้า
ปาดน้ำซุปแบบเดือดปุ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 ดเลยทุกคนเป็นตาแซ่บแท้ปาดให้แบบแน่นๆจุกๆเต็มถ้วยเลยค่ะ
จ้า จ้า แบบนี้ทุกถ้วยเลยค่ะ
แบบนี้ทุกถ้วยนะคะ
จ้า
บ่แม่นว่าเห็นมาทายแล้วเพิ่นตั้งให้ได้ค่ะ
ไม่ไม่ค่ะ
ให้แบบนี้เลยได้แบบนี้เลยจ้าเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะทีนี้จะไปชิมกันค่ะ
ไปจ้า ยายจะไปเสิร์ฟจ้า
แม่เป็นหยังเขาคือเอิ่นว่าข้าวปุ้นน้ำงัว
มันใช่เนื้องัวจ้ะ
ใช้เนื้อวัวทำ
จ้า
ซ้ำนั่นบ่
ทำนั่นค่ะ
โอ้โอเคค่ะที่เรียกข้าวปุ้นน้ำวัวนะคะเพราะว่าเขาใช้เนื้อวัวมาตุ๋นมาทำเป็นน้ำซุปน้ำเอียงนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า เขาใช้เนื้องัวมาตุ๋น จ้ะ จ้าจ้ามาทำเป็นน้ำซุป
ได้มาแล้วค่ะนี่นะคะเมนูข้าวปุ้นน้ำวัวนะคะนี่ถ้วยนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะได้หลายแห้งพี่น้องเบิ่งค่ะเนื้องัวก็ได้หลายอีหลีมีเลือดพร้อมแล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นเนาะแล้วก็เป็นผักค่ะผักเคียงคือกันกับเฮากินข้าวปุ้นบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเวลาเฮาปรุงเฮาก็สิปรุงแบบคือน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยอืมน้ำซุปนัวมากหอมมากใครที่ไม่ชอบปรุงไม่ปรุงเลยก็ได้นะคะมันแซ่บแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอปรุงนิดนึงใส่น้ำตาลใส่พริกใส่อันนี้ด้วยน้ำส้มด้วยนะคะใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าอืม อุ้ยหอมเป็นตาแซ่บ เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้านคุณยายซอนจะอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะมีป้ายใหญ่ๆหน้าร้านนะคะ บอก บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีที่นั่งให้ทุกคนได้นั่งแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากเลย กว้างขวางมากนะคะ ที่จอดรถก็มีค่ะ จอดริมถนนได้เลยจ้า อืม อร่อย นัวมาก หอม เดี๋ยวเราจะมาชิมเนื้อตุ๋นนะคะ เออเพิ่งเคยกินเทะเลข้าวปุ้น ก๋วยเตี๋ยวที่แบบเป็นเส้นข้าวปุ้น <laughs> อืม เนื้อแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยทุกคนนุ่มมาก อืม หลายแห้งทั้งเนื้อ ทั้งเลือดค่ะ นี่ อืม อร่อยมากทุกคน ใครที่อยากตามหนูอ้อมมาทำตามมาได้เลยนะคะ